วันนี้มีประเด็นสำคัญหลายเรื่องที่จะต้องแจ้งกันนะครับเมื่อวานนี้วันอาทิตย์แต่ว่าโควิดมันไม่ยอมหยุดจริงๆ
ค่ะ
เพราะเรามีเรื่องช็อกหลายจุดด้วยกัน ช็อกแรกก็คือในส่วนของแคมป์คนงานที่หลักสี่ซึ่งก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ มีการตรวจคัดกรองเพิ่มเติมอีกกลุ่มหนึ่ง559 คนปรากฏว่าตรวจพบเนี่ย482 คน คือตัวเลขเนี่ย 86.23%
ค่ะ
ท่านผู้ชมต้องนึกภาพดู วันก่อนนี่ก็เป็นหลักร้อยแล้วถูกไหมฮะ
ใช่
เมื่อวานนี้ที่เปิดเผยออกมาเนี่ยกลายเป็นว่าพบอีกเกือบ500เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลข 86.23% ก็แปลว่า ในแคมป์ถ้ามี100คน86 คนติดเชื้อโควิดอันนี้ช็อกประการแรกเดี๋ยวต้องมาติดตามกันเนี่ยนะฮะ
ติด
ช็อกประการต่อมาเนี่ยน้องไบร์ทตัวเลขของเรือนจำ
อืม
โควิดเรือนจำนะครับ ประการแรกก็คือการเปิดเผยตัวเลขของเรือนจำพิเศษธนบุรีซึ่งอยู่ในพื้นที่ระบาดสีแดงก็คืออยู่ในกรุงเทพฝั่งธน ปรากฏว่ามีการประกาศตัวเลขของพิเศษธนบุรีออกมาเพิ่มเติม รวมพิเศษธนตอนนี้เนี่ยนะฮะเกินกว่า 1,000 คนแล้วสำหรับผู้ติดเชื้อ
ค่ะ
และผมก็มีข้อมูลวงในว่ายังตรวจไม่ครบทุกแดนนะฮะ เรือนจำในเขตกทมปริมณฑลเนี่ยเขาจะมีการคัดกรองแบบ 100% ก็แปลว่ามีผู้ต้องขังกี่คนตรวจทุกคน มีเจ้าหน้าที่กี่คนตรวจทุกคน เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ช็อกแต่ตกเย็นช็อกกว่านั้นเพราะ มีข้อมูลเปิดเผยออกมาว่า เรือนจำกลางเชียงใหม่ซึ่งก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมน่าจะพอจำได้ เคยพบผู้ติดเชื้อประมาณ100 กว่าคนก่อนหน้า เมื่อวันที่13 พฤษภาตัวเลขพบผู้ติดเชื้อในเรือนจำเนี่ย361 เมื่อวานนี้ปรากฏว่าประกาศออกมาอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยน้องไบร์ท
3,929 คน
เรือนจำเดียวนะฮะ
ค่ะ
เกือบ 4,000 คน เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องช็อกจริงๆและวันนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมกับกองทัพกับสาธารณสุขจังหวัดจะแถลงข่าวในช่วงสายนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างไร ตัวเลขถึงปรากฏออกมาเมื่อวานนี้เนี่ย 3,900 กว่าคนเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
นี่ใหญ่จริงๆเดี๋ยวต้องไล่เรียงกันเนี่ยนะฮะจะได้เห็นภาพกันว่ามันเกิดอะไรและนั่นทำให้ตัวเลขโควิดเรือนจำผมเรียกอย่างนั้น ใกล้จะ 10,000 เต็มทีแล้วเนี่ยน้องไบร์ท
ใช่
9,000 กว่าแล้วนะฮะ
9,783 ค่ะ
9,783 วันนี้เดี๋ยวต้องประกาศออกมาอีกแน่ๆเกิน 10,000 แน่ๆวันนี้
อืม
นี่เฉพาะ8เรือนจำนะครับท่านผู้ชมฮะอันนี้ก็ช็อกประการที่2ช็อกประการที่3เมื่อวานนี้ก็คือคลัสเตอร์ที่โรงพยาบาลบ้านโป่ง มี เหตุการณ์บ้านโป่งนี่อยู่ราชบุรีนะฮะ
ค่ะ
ราชบุรีปรากฏว่า มีเหตุการณ์ซึ่งมีคนไปเฝ้าไข้ และปรากฏว่าในเวลาต่อมาพบว่าติดเชื้อโควิดเพราะฉะนั้น ทางหนึ่ง อยู่ในบริเวณของโรงพยาบาล อีกทางหนึ่งมาติดคนในครอบครัวเนี่ยน้องไบร์ทคลัสเตอร์โรงพยาบาลบ้านโป่งพบผู้ติดเชื้อ 30 คน
30 คน
ตอนแรกเมื่อวานนี้เห็นบอกว่ามีผู้เสียชีวิต 4 คนแต่ในเวลาต่อมาล่าสุดสบคแจ้งเข้ามาว่าเสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลราชบุรี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนละจุดกันเนี่ยน้องไบร์ท ที่โรงพยาบาลบ้านโป่งเราต้องนึกภาพ ในโรงพยาบาล มันเกิดอะไรขึ้น คลัสเตอร์นี้แปลว่ามีผู้ป่วยมีผู้เข้าเฝ้าไข้ ผมก็เพียงแต่แปลกใจเดี๋ยวต้องมาไล่กันว่า ถ้าผู้ป่วยโควิดปกติ เขาไม่ให้คนเฝ้าไม่ใช่เหรอน้องไบร์ทหรืออย่างไรหรือตอนเฝ้ายังไม่รู้ว่าติดโควิด
ค่ะ
นี่เป็นประเด็นสำคัญเนี่ยนะฮะ นี่ก็อีกคลัสเตอร์หนึ่งขณะเดียวกันยังไม่จบนะฮะ คลัสเตอร์ชุมชนในกรุงเทพมหานครซึ่งเมื่อวานนี้ประกาศออกมาเป็น5คลัสเตอร์หลักเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
เรียกว่าติดเชื้อกันหนักหน่วงจริงๆก็คือ5อันดับแรกเนี่ยน้องไบร์ท
อันดับหนึ่งก็คือแคมป์ก่อสร้างเขตหลักสี่
อันดับ2
แฟลตดินแดงเขตดินแดง
นี่เขาพบตัวเลขเยอะมากๆอันดับ3
ค่ะ แคมป์คนงานก่อสร้างเขตวัฒนา
และโซนที่4
คลองถมเซ็นเตอร์และวงเวียน 22 กรกฎาคมเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย
และโซนที่5
ตลาดห้วยขวางเขตดินแดงค่ะ
นี่คือจุดที่วิกฤตที่สุด นะฮะในวันที่ประเทศไทย มีตัวเลขผู้ติดเชื้อทะลุ 100,000 รายเมื่อวานนี้
ใช่ค่ะ
อย่างที่เราแจ้งคำนวณให้ไปแล้วในเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยน้องไบร์ท ผู้ติดเชื้อของประเทศไทยนับจนถึงเพียงเมื่อวานนี้ก็คือ 16 พฤษภาคมใช่ไหมน้องไบร์ท
101,447 รายค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือตัวเลขผู้ป่วยสะสมทุกระลอกนะคะ
นี่ รายละเอียดของแต่ละคลัสเตอร์แต่ละจุดแต่ละประเด็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่เรียงไปรวมถึงการวิเคราะห์ตัวเลขที่แถลงออกมาเมื่อวานนี้เนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
ผู้ป่วยอาการหนักกราฟที่เราพลอตให้ท่านผู้ชมเห็นเป็นระยะทุกวันเนี่ยมันยังพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวต้องมาไล่กัน เมื่อวานนี้อาการหนักเนี่ย 1,228 รายน้องไบรท์
ในจำนวนนี้ใส่เครื่องช่วยหายใจ 408 รายนะคะ
ขณะนี้รักษาตัวอยู่ทั้งหมดเนี่ย 30,000
35,000 กับ 55 คน
แบ่งเป็นในโรงพยาบาล
21,462 คน
และในโรงพยาบาลสนาม
13,593 คนค่ะ
ตัวเลขนี้แปลว่านี่คือ จำนวนคนที่ระบบสาธารณสุขเรารองรับอยู่นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าสบค ท่านรวมตัวเลขของเรือนจำด้วยหรือเปล่าเนี่ยน้องไบร์ท นะฮะ
ค่ะ
ถ้ารวมเรือนจำเนี่ยเรือนจำมุมหนึ่งเป็นพื้นที่ปิดอาจจะไม่ต้องรวมก็ได้ แต่ถ้ารวมทั้งหมดนะฮะ ขณะนี้เนี่ยต้องใช้คำว่ารักษาตัวอยู่เนี่ยนะน่าจะ 40,000 กว่า
ใช่เพราะเรือนจำก็เกือบเกือบหมื่นแล้วนะคะ
นั่นแหละฮะเพราะเรือนจำเขาเพิ่งตรวจพบว่าผู้ติดเชื้อเขาต้องมีกระบวนการแต่เรือนจำอย่าเพิ่งตกใจเพราะส่วนใหญ่เกือบทั้งหมด
ค่ะ
เป็นผู้ป่วยสีอะไรน้องไบร์ท
สีเขียวค่ะ
สีเขียวนะฮะเดี๋ยวติดตามเรื่องเล่าเช้านี้ญาติของคนในเรือนจำขณะนี้มีประมาณ 310,000 คนเดี๋ยวต้องดูเรื่องเล่าเช้านี้เพราะผมจะบอกให้ฟังว่ามีวิธีการบริหารจัดการอย่างไรให้เรา พอจะสบายใจ
ค่ะ
นะเดี๋ยวไล่เรียงกัน รวมถึงที่ต้องว่ากันต่อไปเดี๋ยวน้องไบร์ท ประเด็นที่ต้องคิดกันใหญ่โตก็คือประเทศไทยณวันนี้ 100,000 กว่า
ค่ะ
วันนี้ก็จะพุ่งสูงขึ้นไปอีก
อันดับโลกใช่ไหมคะ
อันดับโลกใช่
เมื่อวานเราบอกไปว่าประเทศไทยอยู่อันดับ 92 วันนี้เราขึ้นมาเป็นอันดับ 91 แล้วนะคะคุณผู้ชมแซงคีร์กิสถานด้วยตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมที่ทะลุแสนนี่แหละค่ะเนี่ยค่ะจีนเนี่ยอยู่อันดับที่ 97 นะคะไทยขยับขึ้นมาเป็น 91 ของโลก
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไทยยังอยู่หลังจีนอยู่เลย
ค่ะ
เมื่อวานนี้พอแซงจีนปุ๊บยังขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยน้องไบร์ทแต่เขาดูเฉพาะผู้ติดเชื้อถ้ามองอย่างให้ความเป็นธรรม
ค่ะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยของเราถ้าเทียบแล้วเนี่ยเทียบกับจีนจีนยังมากกว่าเราหลายเท่าเพราะเป็นช่วงแรกของการระบาดที่อู่ฮั่นแล้วก็แพร่กระจาย
ค่ะ
แต่จากนั้นเนี่ยเขาปิดประเทศอย่างเข้มข้นจริงๆเรียกว่าซีลประเทศเลยเนี่ยน้องไบร์ทเราคงจำได้ณขณะนี้ประเทศไทยอย่างที่บอกไป แต่ผมอยากให้ดูตัวเลขโควิดของโลกเนี่ยน้องไบร์ท เราจะได้เห็นและโยงใยไปเรื่องของวัคซีนเพราะอะไรฮะ ท่านผู้ชมดูตัวเลขโควิดของโลกวันนี้บอกตั้งแต่ต้นรายการ163ล้าน6แสนกว่าคน
ค่ะ
เสียชีวิตเนี่ย
ประมาณสัก 3,390,000 คน
อินเดียเนี่ยที่คนสนใจกันทั้งโลกซึ่งอยู่อันดับ2ปรากฏว่า ตัวเลขของอินเดียเนี่ยนะฮะ ยังสะสมอยู่ที่24ล้าน9เกือบจะ25ล้าน
เสียชีวิตประมาณ 274,000
แต่จุดสนใจก็คืออินเดีย ลดลงมาเล็กน้อยเท่านั้น
ค่ะผู้ติดเชื้อใหม่ 24 ชั่วโมงของอินเดียเนี่ยปกติวันละ 300,000 กว่าตลอดนะคะ 400,000 ก็เคยมีแต่ว่าล่าสุดเนี่ยตัวเลข
หรือ 4 แสน
24 ชั่วโมงของเขาอยู่ที่ 281,860 คน
นะฮะ ขณะที่ท่านผู้ชมฮะ ดูที่อังกฤษไหม
ค่ะ
ดูที่อังกฤษเนี่ยจะเห็นชัด อังกฤษเป็นประเทศที่ระดมกันฉีดวัคซีนกันขนาดใหญ่ ผมก็ได้ประมวลข่าวสารที่มีมาก่อนหน้านี้ว่านอกจากจะระดมฉีดวัคซีนจนเกิดภูมิคุ้มกันหมู่หรือไม่อันนี้ยังไม่ยืนยันแต่ฉีดเยอะจริงๆเมื่อเทียบกับสัดส่วนประชากร รวมถึงเขาสต็อกวัคซีนเอาไว้5 เท่า
ค่ะ
ของประชากรของเขา อังกฤษนี่ต้องเรียกว่าคลั่งวัคซีนเลยในแง่ของผู้นำประเทศ เขาสต็อกเอาไว้เนี่ย5 เท่านะ แคนาดานี่ก็เป็นประเทศที่สต็อกเยอะ เท่าที่ผมประมวลนะฮะ ก็เอาง่ายๆก็คือเขาสต็อกจำนวนวัคซีนมากกว่าจำนวนประชากรของเขาอะ
ค่ะ
และผลณวันนี้ท่านผู้ชมดูอังกฤษนะฮะ อังกฤษเคยขึ้นมาอยู่อันดับ4ของโลกก่อนหน้าโน้น ล่าสุด อังกฤษอยู่อันดับ7ผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ย4,450,000 กว่าคน
ติดเชื้อรายวันของเขาเนี่ยวันหนึ่งประมาณ 1,900 คนนะคะ
วันนี้ อังกฤษซึ่งติดเชื้อสะสม4 ล้าน
ค่ะ
4เขาติดเชื้อรายวัน 24 ชั่วโมงแค่
1,926 คน
มากหรือน้อยกว่าประเทศไทย
<laughs> น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่าประเทศไทยนะฮะ
ค่ะ
อังกฤษซึ่งเคยระบาดรุนแรงที่สุดณวันนี้ 1,926 คนต่อวันซึ่งแปลว่าน้อยกว่าประเทศไทย และที่น่าสนใจมากๆก็คือเสียชีวิตแค่
4 คน
4 คนนะฮะ
ค่ะ
น้อยกว่าประเทศไทยไหม
น้อยกว่าค่ะ
เป็นเพราะวัคซีนหรือเปล่า อันนี้ผมคงไม่ต้องอธิบายขยายความเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
ขณะเดียวกันไปดูสหรัฐอันดับหนึ่งก็จะเห็นชัดเจนแม้จะเป็นอันดับหนึ่งก็คือ33 ล้านเศษน้องไบรท์
ค่ะ
แต่ผู้ติดเชื้อใหม่ สหรัฐในช่วงที่ระบาดหนักๆเนี่ยแสนกว่า
ใช่ทุกวัน
บางทีใกล้ 200,000 ถูกไหมฮะ
ค่ะ แต่ล่าสุดผู้ติดเชื้อใหม่ใน 24 ชั่วโมงของสหรัฐเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 14,400 คนนะคะ
นี่ ผู้เสียชีวิตของสหรัฐเนี่ยน้องไบรท์
รวมทั้งสิ้น 600,130 คน
แต่จุดที่น่าสนใจ สหรัฐเนี่ยนะฮะณขณะนี้เสียชีวิตในรายวันก็น้อยลงเช่นเดียวกันซึ่งก็เป็นผลมาจากนโยบายของโจไบเดน
ค่ะ
ทันทีที่เข้ามารับตำแหน่งเนี่ยน้องไบรท์เขาประกาศเลยนะฮะว่าจะต้องดำเนินการฉีดวัคซีนขนาดไหนในเวลา100 วัน ปรากฏว่าก่อน100 วันเขาทำสำเร็จ
ค่ะ
คือเสร็จก่อนเวลาที่เขาประกาศเป็นวาระแห่งชาติอเมริกันนึกออกใช่ไหมฮะ
ค่ะ
และปรากฏว่ามันสำเร็จถึงขณะนี้เนี่ยเราทบทวนก็ได้ โจไบเดนกับ CDC ของสหรัฐบอกกันนะฮะ ออกมานอกบ้าน ไม่ต้องใส่หน้ากาก
ไม่ต้องใส่หน้ากากหลายห้างสรรพสินค้าที่อเมริกาก็คือไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วถ้าได้ฉีดวัคซีนครบ2เข็ม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
และถ้าฉีดวัคซีน2 เข็มของอเมริกา อนุญาตให้กอดกันได้ฮะ
ค่ะ
นี่ไงฮะ สิ่งที่โควิดมันมาทำลายมนุษย์ก็คือเรื่องความผูกพันความใกล้ชิด อเมริกากลับมาแล้ว
ค่ะ
แม้สถิติอันดับโลกอันดับหนึ่งแต่วันนี้เขาเริ่มถอดหน้ากาก ถูกไหมฮะ ถ้าฉีดวัคซีน2 โดสเข้าสถานที่ปิดได้เลย
ค่ะ
ก็คืออาคารปิดเนี่ยนะฮะ และที่สำคัญ ถ้าฉีดวัคซีน2 โดส เขากลับมากอดกันได้ ผมเริ่มเรื่องอย่างนี้ก็เพื่อจะบอกภาพรวมแต่เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงรายละเอียดกันเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
เรื่องอย่างนี้เปรียบเทียบแล้วก็จะเห็นภาพชัดเนี่ยนะฮะ